สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะเป็นพริกฮาบาเนโรแดงนะคะ เป็นลูกผสมเนาะ เป็น F1 นะคะ พอเขาบอก F1 ก็คือ F1 มาตัวเบ้อเร่อเลยเนาะ ก็เขาบอกว่าเป็นที่สุดของความเผ็ดนะคะ ทรงผลสวย อันนี้น้ำจะไม่ปลูกกินเองเด็ดขาดเลย เพราะน้ำเป็นคนไม่ชอบกินเผ็ดเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ มี 20 เมล็ดนะคะ เดี๋ยวก็จะเพาะเป็นต้นละ 10 บาทขายให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมล็ดกันเนาะ อันเนี้ย ถ้าเพื่อนๆถามเพื่อนๆอยากลองปลูกจนกระทั่งออกดอกออกผลนะคะ เชื่อได้เลยว่าต้องเป็นผลดกแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็น F1 เนาะ นี่เมล็ดมาแบบนี้นะคะ เป็นเมล็ดเคลือบมาเลยเนาะ นี่นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวน้ำก็จะเอาลงนะคะ ถาดหลุมเพาะลงไปนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขางอกเมล็ดกันนะคะ เอ้ยที่เขางอกเป็นต้นอ่อนกันนะคะพริกฮานาเบโร่นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เริ่มใส่ถุงแล้วนะคะ เนี่ยน้ำเริ่มดึงมาใส่ถุงแล้วเนาะ วันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะคะ ก็ถ้าเนี่ยแบบดึงขึ้นมาได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้หมาดพอนะคะ แล้วก็เก็บนะคะ แบบนี้เลย ดินนะคะ ดินใช้ดินสูตรไหนก็ได้เนาะ เพราะว่าปีนี้น้ำก็ทำดินสูตรเดียวนะคะ หมักก็ให้เพื่อนๆดูไปแล้วเนาะ ก็เนี่ยค่ะ น้ำก็เพาะพริกเพาะมะเขือขายไปกับดินสูตรนี้นะคะ ถือว่างามมาก ยิ่งทิ้งไว้ถึง 2-3 เดือนนี่นะคะ ดินก็ยิ่งแปรสภาพกลายเป็นดินนะคะ เนื้อดินดูดีมากเลย นี่น้ำต้องเอามาผสมขุยมะพร้าวเพิ่มนะ เพราะว่ารู้สึกเนื้อดินเข้มข้นมากเลยนะคะ มันก็เลยดูแดงๆ แล้วก็ดูไม่มีขุยมะพร้าวไปหน่อยเนาะ เอ้ยไม่ใช่ ดูไม่มีอะไรนะ ดูไม่มีความดำของดินนะคะ แต่จริงๆแล้วคือดินดำสวยมากเนาะ สำหรับดินสูตรที่ให้ไปสำหรับปีนี้นะคะ น้ำก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวก็รดน้ำค่ะ ขายแพงไหมก็ไม่แพงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำค่อยสั่งมาเรื่อยๆ น้ำได้ที่สั่งแล้วนะคะ ก็สั่งจากใน Shopee เนาะ แต่ตัวนี้คือได้มาซองเดียวนะคะ แต่มันเป็นพริกเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะ ถ้าปลูกประดับอ่ะปลูกได้เนาะ แต่ว่าถ้าปลูกทานนี่น้ำก็ไม่แน่ใจกันนะ แต่ว่าปลูกเล่นๆกันอะสนุกสนานน่ะได้แหละ แต่เดี๋ยวน้ำก็จะเอาไว้ให้เป็นต้นใหญ่สักต้นหนึ่งเนาะ เอาไว้ดูค่ะนะคะ จะได้เอาไว้ดูไหมไม่รู้ เพราะหลายอย่างที่บอกว่าจะเก็บไว้ดูอ่ะ ไม่ได้เอาไว้ดูเลย ปรากฏว่าลูกค้าอยากได้ก็ใจอ่อนขายหมดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำปลูกให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วดูวันที่เขาโตกันเนาะ โตมากแล้วค่ะพริกฮานาเบโร่ของเรานะคะ โดยที่ไม่มีแมลงรบกวนเลยเพื่อนๆแล้วดูตามสวยมากเลยอะ เนาะแล้วก็เดี๋ยวน้ำจะเอาต้นที่สวยที่สุดเนาะ <laughs> เอาต้นที่สวยที่สุดนี่แหละเอาไว้ต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่กระถางกันเนาะเดี๋ยวน้ำจะปลูกสักต้นหนึ่งนะเพราะว่าเมื่อก่อนนะตอนที่เขาดังๆอ่ะเคยอยากได้นะคะ แต่ว่า มันเมื่อก่อนมันแพงมากเลยเนาะโอเค เดี๋ยวน้ำจะเอาต้นนี้ไปไว้ปลูกนะคะ ดินนะคะน้ำก็จะใช้ดิน1ส่วนนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าว1ส่วนนะคะ แล้วก็ผสมลงมากับใบไม้นะคะ นิดหน่อยนะ พอดีน้ำมีใบฉำฉาอยู่นิดนึงนะคะ น้ำจะลงเป็นกระถาง10นิ้วนะคะ ก็จะรองก้นกระถางเนาะด้วยใยมะพร้าวนะคะ เนาะแล้วก็เนี่ยเศษเล็กเศษน้อยพวกนี้นะคะ ได้เปลือกไข่มาค่ะ ได้เปลือกไข่มาหน่อยนึงนะคะ ก็ผสมไปด้วยเลยเนาะ น้ำก็จะบี้หยาบๆหน่อยนะคะ ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่เลยนะ คือเปลือกไข่เราใช้ได้หมดเนาะ เสริมแคลเซียมให้กับต้นพริกของเรานะคะ โอเค ใส่กระถางเลยค่ะ ใส่ได้ขนาดนี้นะ น้ำก็มีปุ๋ยออสโมโคสนะคะ เหลืออยู่หน่อยนึง ก็ใส่ลงไปเลยเนาะ วัดขนาดกันค่ะ บีบถุงนะคะ บีบถุงแบบนี้ บีบเบาๆนะคะ เห็นไหมดูรากเขาสวยมากเลยอ่ะ เห็นไหมคะ ดึงถุงออกมาได้ง่าย ถุงก็เก็บเอาไปไว้ใช้งานต่อได้เนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลูกแล้วนะ เดี๋ยวอีก 2-3 วันนะมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ มีอะไรบ้างที่วุ่นวายแล้วน้ำไม่ลืม นี่ออกแล้วนะคะพริกฮานาเบโร่ของเรา ลืมจนกระทั่งว่าพริกออกลูกอ่ะ ดูแต่อยู่ในกระถางนะคะ ต้นเดียวของเขาอ่ะ ออกลูกดกอยู่นะ นี่ก็คงรอให้แดงนะคะ แต่ว่า ไม่รู้จะได้รอดพ้นมือของเจ้าแมลงวันทองไหมเนาะแต่ว่าวันสองวันนี้ฝนเยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้จะต้องห่อนะคะ วันนี้เสร็จงานจากที่ว่าเพาะถั่วงอกเสร็จแล้วเดี๋ยวน้ำจะต้องรีบมาห่อนะ ดกนะคะ ดูสิ ดกมากเลยค่ะ มันมีสีเหลืองด้วยนะ แต่ว่าน้ำไม่ได้ซื้อพันธุ์สีเหลืองมานะคะ เอาแต่พันธุ์สีแดงมาเนาะ ในต้นเดียวก็ดีใจแล้วค่ะ นั่นขี้หนูสวนกำลังออกเต็มเลย จุดนี้จะปลูกขี้หนูสวนเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ชอบกิน เดี๋ยวจะปลูกอีกสัก25กระถาง อันนี้ที่จริงลงดินอ่ะเพื่อนๆ แต่ว่าที่เตรียมไว้ก็คือในสวนนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมลงกระถางแล้วก็วางบนดินนั่นแหละเนาะ นี่ก็อยู่กับบอนสีนะคะ ว้าวฮานาเบโร่น้ำเริ่มแดงแล้วค่ะ นี่นะคะ เขาจะแบบว่าเริ่มแบบนี้ก่อนนะ น้ำไม่ได้เข้ามาดูเลยเพื่อนๆ แล้วฝนก็ตกหนักด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เข้ามาดูเลยนะคะ นี่ภาพอาจจะไม่ชัดนะ เพราะกล้องเริ่มไม่ดีแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ก็เริ่มแดง แล้วลูกนี้นี่ค่ะ วันนี้เก็บจะแดงสุดเลยสวยมากเลย เหมือนลูกเชอรี่แดงๆเลยค่ะ แต่ว่าแมลงวันทองไม่เจาะเขาเลยนะ ไม่เหมือนพริกขี้หนูสวนที่อยู่ข้างๆนะคะ มีสุกไปบ้างแล้วแมลงวันทองก็เจาะบ้างนะคะ